อย่าเพิ่งสับสนนะ Oppo เค สิบ ห้า จี จะเป็นมือถือตัวแรกที่ได้ใช้ชิป MediaTek Dimensity แปดพัน สวัสดีครับ พี่ๆน้องทุกคนวันนี้นะครับสุดเสริญนะครับก็อยากจะมาอัปเดตทุกคนนะครับเกี่ยวกับสาวกของเจ้า Oppo นะครับเจ้า Oppo เค สิบ ห้า จี เนี่ยตอนนี้เนี่ยก็มี leaks นะครับแล้วก็ข้อมูลล่าสุดเนี่ยหลุดออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมจะใส่ข้อมูลทุกอย่างเนี่ยเอาไว้ เผื่อเวลาที่ทุกคนจะมากด pause แล้วก็ กลับมาย้อนเรื่องนี้ครับต้องขอบคุณทาง My Smart Price ครับเขามีการเปิดเผยว่าเจ้าตัว Oppo เค สิบ ห้า จี อย่าสับสนนะ ที่ผมเคยบอกไปตัวก่อนนะคือตัว Oppo เค สิบ ธรรมดาตัวนั้นเนี่ยเป็นตัว สี่ จี นะครับ เป็นใช้ชิป Snapdragon หกแปดศูนย์ รอบนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่า K Series เนี่ยใส่มาเต็มมากนะครับ นอกจากจะมีเจ้าตัว Oppo เค สิบ สี่ จี แล้วเนี่ยก็มีเจ้าตัว Oppo เค สิบ ห้า จี แล้วก็เจ้าตัว Oppo เค สิบ Pro ด้วยเจ้าตัว Oppo เค สิบ Pro เนี่ยเดี๋ยวเราไว้ว่ากันเพราะว่าตัวนั้นเนี่ยมันเป็นสเปคเรือธงเลยนะ เรือธงเราจะมาพูดถึงสเปคกันเลยดีกว่านะครับ ตัวนี้เนี่ยนะครับ เจ้าตัว model number เนี่ยก็คือ พี จี เจ เอ็ม สิบ นะครับ แล้วก็จะใช้ชิปนะครับ เป็นชิป MediaTek Dimensity แปดพัน นะครับ ซึ่งมันแตกต่างจาก แปดพันหนึ่งร้อย ยังไงเนี่ยเรียกว่าเป็นมือถือตัวแรกของโลกเลยที่ได้ใช้ชิปเซตตัวนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยความแรงของมันเนี่ยอาจจะน้อยกว่าเจ้าตัวชิป Dimensity นะครับ แปดพันหนึ่งร้อย เนี่ยประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ แต่ว่าเจ้าตัว แปดพัน เนี่ยไม่ขี้เหร่เลยนะ เพราะว่าความแรงของมันเนี่ยนะครับสำหรับเจ้าตัว แปดพันหนึ่งร้อย เนี่ยมันเทียบเท่ากับชิป Snapdragon แปดแปดแปด เลย ซึ่งทุกคนก็รู้ดีอยู่แล้วว่า แปดแปดแปด มัน ร้อน ส่วนเรื่องของการ support นะครับอย่าง Wi-Fi แล้วก็ Bluetooth เนี่ยนะครับเจ้าตัวนี้เนี่ยมีการรองรับ Bluetooth เนี่ยถึง ห้าจุดสาม นะครับก็คือมันใหม่มากนะครับแล้วก็สำหรับ Wi-Fi เนี่ยก็แน่นอนเป็น Wi-Fi ซิก อี ด้วย พูดถึง ROM RAM นิดนึงนะครับ ROM RAM ตัวนี้เนี่ยนะครับ RAM มาให้มีให้เราเลือกทั้งหมดเนี่ยสองตัวด้วยกันนะครับสองแบบด้วยกันก็คือ แปด กิกะไบต์ กับ สิบสอง กิกะไบต์ นะครับส่วนความจุของมันเนี่ยก็จะมีให้เราเลือกเนี่ยสองแบบเหมือนกันนะครับก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ กับ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์แน่นอนสเปคหน้าจอตัวนี้นะครับค่อนข้างกำลังดีเลยแล้วกันจับถนัดมือนะครับคือ หกจุดห้าเก้า นิ้วนะครับรองรับความละเอียดแบบจอแบบ Full เอช ดี Plus นะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยยังไม่มีการ confirm มาว่าจะเป็นจอแบบ โอ แอล อี ดี Screen หรือว่าจะเป็นจอแบบ ไอ พี เอส แอล ซี ดี และยังมีการรองรับ High Refresh Rate นะครับแต่ว่ายังไม่มีการเปิดเผยมาว่ามันจะเท่าไหร่นะครับส่วนในเรื่องของดีไซน์กล้องหน้าเนี่ยกล้องหน้าเนี่ยจะเป็นจุดไข่ปลาอยู่ทางซ้ายมือนะครับด้านบนเนี่ยตัวนั้นเนี่ยความละเอียดเนี่ยจะอยู่ที่ สิบหก ล้านพิกเซล กล้องหลังประกอบด้วยกล้องทั้งหมดเนี่ยสามตัวด้วยกันนะครับแต่ว่าถามผมเองเนี่ยรู้สึกว่ามันไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่นะครับเซนเซอร์หลักอยู่ที่ หกสิบสี่ ล้านพิกเซลนะครับ Ultra Wide อยู่ที่ แปด ล้านพิกเซล แล้วก็ตัวสุดท้ายเนี่ยสองล้านพิกเซล macro lens ซึ่งกากอะอย่างที่ผมบอกหลายรอบแล้วนะครับว่าเจ้าตัว macro lens เนี่ยถ้าเกิดว่าจะใส่มาจริงๆเนี่ย ขอสัก ห้า ล้านเนี่ยก็ยังดีกว่า สอง ล้านจริง ชิปมาพร้อมกับ Android สิบสอง จากในกล่องแล้วก็ครอบทับด้วย Color โอ เอส สิบสอง นะครับ ดังนั้นเนี่ยสำหรับคนที่ชอบแบบราคาเบาๆ แล้วสเปคแรงๆเนี่ย ตระกูล K เนี่ยผมว่าน่าสนใจมากๆ แต่สำหรับคนที่ชอบอะไรที่มันพรีเมียมหน่อยๆเนี่ยผมว่าไปรอดูตัวพวก Reno Oppo Reno ดีกว่า ถือว่าทาง Oppo เนี่ยเขาแบ่งแยกลูกค้าชัดเจนมากๆนะครับ ส่วนในเรื่องของน้ำหนักกับแบตเตอรี่นิดนึง แบตเตอรี่นี่ผมชอบใจแต่ว่าน้ำหนักเนี่ยไม่ค่อยตื่นเต้นมากนะครับ เพราะว่าสำหรับมือถือที่เกิน สองร้อย กรัมเนี่ยสำหรับผมเองเนี่ยจะรู้สึกว่ามันหนักหน่อยนะครับ ดังนั้นเนี่ยน้ำหนักของเจ้าตัว เค สิบ เนี่ยมันจะอยู่ที่ สองร้อยห้า กรัม ซึ่งเกินมานิดนึงนะครับ แต่ก็พอรับได้ แต่ว่าแบตเตอรี่เนี่ยน่าประทับใจเพราะว่าให้เรามาถึง ห้าพัน เอ็ม เอ เอช ด้วยกัน ดังนั้นเนี่ยพอผ่านเจ้าตัว Certification ของ Tenna มาเนี่ย วันเวลาที่ใกล้จะเปิดตัวนี่มันก็ใกล้เข้ามาเต็มทีแล้วนะครับ ทุกคนคิดว่าเจ้าตัว Oppo เค สิบ ห้า จี เนี่ยน่าสนใจมากแค่ไหนครับ ลองคอมเมนต์กันมาพูดคุยกันได้วันนี้ถือว่าเป็นข้อมูลทั้งหมดถ้าเกิดว่าชอบก็เลือกแชร์ subscribe แล้วไว้เจอกันในคลิปหน้าวันนี้เสิร์ชนะครับ ก็ขอลาทุกคนไปก่อน อย่าลืมใส่หน้ากากด้วยแล้วขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับ สวัสดีครับ แรงมาก
Sansern sansern.